ยินดีต้อนรับสู่ Wheel Wonder วันนี้เราจะพาคุณมาสำรวจ Toyota Vios 2026 รถซีดานขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานดีไซน์สุดล้ำ สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกัน Toyota Vios 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย ด้านหน้าตกแต่งด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่และไฟหน้าเลดที่ให้ความโดดเด่นบนท้องถนนเส้นสายของตัวรถได้รับการออกแบบมาให้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ทำให้การขับขี่ราบรื่นขึ้นส่วนท้ายของรถมาพร้อมกับไฟท้ายดีไซน์เฉียบคมและกันชนที่เสริมความสปอร์ต เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับการออกแบบที่หรูหราและเน้นความสะดวกสบาย วัสดุคุณภาพสูงถูกนำมาใช้ตกแต่งทั่วห้องโดยสาร พร้อมพื้นผิวแบบ soft touch ที่ให้สัมผัสระดับพรีเมียม ไฮไลท์สำคัญคือหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นอกจากนี้ยังมีไฟสร้างบรรยากาศภายในที่สามารถเลือกได้ถึง 64 สีรวมถึงมาตรวัดดิจิทัลขนาด 7 นิ้วที่ให้ข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจนและปรับแต่งได้ ขุมพลังของ Toyota Vios 2026 มีให้เลือกตามตลาดที่แตกต่างกัน ในประเทศไทยมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร Dual VVTi-E ที่ให้กำลัง 94 แรงม้า และแรงบิด 110 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลสำหรับบางตลาดอาจมีรุ่นเครื่องยนต์ 1.3 ลิตร หรือ 1.5 ลิตร ซึ่งให้สมดุลระหว่างสมรรถนะและความประหยัดน้ำมัน ด้านความปลอดภัย Toyota Vios 2026 ได้รับการติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense ซึ่งประกอบไปด้วยเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้กับทุกการเดินทาง ราคาของ Toyota Vios 2026 แตกต่างกันไปตามตลาดและรุ่นย่อย ในประเทศไทยคาดว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 600,000 บาทอย่างไรก็ตามควรตรวจสอบกับตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่ของคุณเพื่อข้อมูลราคาที่อัปเดตล่าสุด โดยสรุป Toyota Vios 2026 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานขนาดกระทัดรัดที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัย เทคโนโลยีขั้นสูงและสมรรถนะที่เชื่อถือได้ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือเดินทางไกล Vios ก็พร้อมมอบประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบายและเพลิดเพลิน หากคุณต้องการชมรีวิวแบบเต็มๆของ Toyota Vios 2026 อย่าลืมกดติดตามและดูวิดีโอของเราทางช่อง Wheel Wonder